สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพอกันอีกแล้วกับสองน้องเดือนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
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 น้องพี่ขาว
น้องมวยพี่น้องฮะก็เห็นหน้าเห็นตาเพิ่น
นี่ถ้าน้องมัวอยู่น้องคุณดังแล้ว ดัง รับรองว่าดัง
เดี๋ยวเขาได้ออกบ่
ฟันธงมาเลย
เมื่อย จะน้อยให้เดี๋ยวได้ให้
เออว่าวันนี้ถ้าแมนอยู่น้ำคุณอ่ะ ถ้าแมนอยู่ใกล้นะ เป็นนางเอกดังไปเลย นางผีขาว ฉายาของนาง
อย่าบอกได้บ่ถามแบบว่าถ่ายแล้วแล้วโทรศัพท์นอกอะ
คือแบบรถจะหน้ามาไว้เลยเนาะ
บ่ไหว
อ๋อ มาขยันกับมาจีบ มาดู ตอนนี้พ่อเนี่ยอันผีขาวเราก็เป็นอย่างกันอะไรอยู่สองอันเจโบเนี่ย
ช่องเจโบบ่ดังเนาะ
มันสั่งคุณหุ่งคือ
จะว่ารักแสนบ่อยู่จักเบรกไว้ก็บ่อยู่บ่จัก
พิจารณา
กินกลอยนะพี่น้อง
ก้อยหรือว่าเขากกพี่น้องเอ้ย
เอาพี่เขาน้องมวยน่ะก็ยังคิดว่าเป็นเจ้าท้องใสว่าซั่น
อืม
อย่าไปเฮือนดีว่าซั่นน่ะ
เป็น
มานั่งเพิ่มพี่
คนละน้องมวย
เป็นอะไรแหละ
ยับขึ้นมานั่ง
เป็นอะไรตอนแหละ
เป็นอะไรตอนแรกเลย
เพราะว่าตอน
นั่งมิ่นลาย ยับขึ้นมานั่งเพิ่ม
ภาพก็บ่อยากแยะ
มาก็ต้องแกะซอยกันไปเลย
อันที่ควักขึ้นมามันขึ้นมานั่งซื่อๆแล้วมานั่งแกะ
แรง
ฮะ เขาอีกแล้ว
โอ้ย เพชรลองดำเอาเพื่องมาอยู่ เออ ว่าเขาเร็วฮั่น
แลนน้ำงัวเขาสวน มันกินขาเลยฮะ
อืม
จิ้มเห็นกับอันนั้นอยู่
แมว
ผมว่าสมนิมันหมดยาก
เอ้ยอำเพิ่นเอาอันหน่อไม้มาฝากพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย กับข้าวกก ก้อยหั่นแหละ
เอาฝากเพื่อทุกคน
อืม
แล้วก็บอกสบายดีปะลุงผนังอยู่กลางหมู่บ่เกิน
สบายดีพี่น้องอุ้ยสบายดีป่าลุง น้อยบุพาว่าวก่อนสบายดีป่าลุงนี่ว่ามันรุดปาก
สวยกันปอกหน่อไม้พี่น้อง ไปหาอยู่ไสเอ่ยนี่
หาอยู่บ้านพระรามคำสั้น
ไกลหรือไกลวะป้า
มาอีกแล้วมาเนี่ยออกมาเนี่ย
สิถามว่าไกลหรือไกลคือเราบ่เคยไป <laughs> เราเคยไปแต่แถวไกลนี่
ยังบ่เคยหา
ใหญ่นี่เนาะ
อัน หน่อไม้เขาปลูกบ่
บ่
เกิดตามธรรมชาตินี่
มาถึงของเขาจังไปหา
ป๊าบ
มาแสน
ก็เป็นนิ้วมาแล้ว
มันบ่ก็อันห้าวอีหยังนี่บ่
มันหลุดหมด2 ลิตร 3 ลิตร
มันบ่ขึ้นใหม่สิ
อันอยู่ทางจะไปซ้อนผู้เอ้ย
โม
ลักสาม
อ้าวอัน
ทางขึ้นสวรรค์
บ่เคยไปหยังวะ
ไปจักรักสามติ
บนปีไก่จีตา
มัน
เออ
เหงาเลย
ไปจะเถื่อจะเถื่อ
เออ ไปทางปิ้งไก่อันจิ้มตา
รักสามไปไหนติ
ก็เราไปทางไก่ทางอันปิ้งไก่จิ้มตาแล้วคิดพ่อโลด <laughs> ถ้าไปทางรักสามแล้วคิดว่าพ่อ พ่อถามกินไปแต่แสบแต่
นิ้วขาว ปิ้งไก่แหย่ตาแล้ว
เออ ใส่มะพร้าวนำบ่นั่น
ผูกรถดำอย่าปล่อยมันโอ้ย
เฮ็ดเองบ่เอ่ย
แล่นตาดี ผูกรถงัวควายน่ะบ่ต้องปล่อย เพื่อนกินเดียวมันก็แตก
ไปหาหน่อไม้ไร่นี่อันช่างแนวเดียวมันคันมันคายเนาะ
คนมันหลาย
คนหลาย
บ่ปิวไปหูบ่ปู
ตู้อย่างนี้
ย่างเดี๋ยว
อืม
โอ้ย
พระเอกน้อยเลยเห็นกล้องบ่สบายดีบ่ได้
เห็นงอเห็น
อย่าลืมเงินขาครบแล้วดาว
สองเถื่อเลย
มาแต่สะออนหน่อไม้
ไหนอะมวยใบอันนั้นติดมึง
ใบอัน
บอกกู
ใบหมักพาง
แล้วก็เลี้ยวเบิ่งมึง
เออนั่นน่ะ
ใบของฟาง
เพิ่นบ่กล้าบอก
ให้เอื้อยใช่ไหมเอาให้เอื้อย
สีดาได้น่ะ
เอื้อยคานคาน
มือคันคาย
มือคายเอาให้เอื้อยได้ไหมบ่เดี๋ยวไปเบิ่งพอ
ใส่ภาษาใบบอกเพิ่นบ่กล้าบอกก็
บอกกันอี
ว่าอีหยังตีหัวเอ้ยมวยกับบ่ว่าแล้วอื้อหมอฉลาดแท้เลยบอกหน่อยจุกกินอะไรกินก็สิลงไปถิ่มเลย
อืม
แกงหน่อไม้ไร่ใส่กบเนาะ
แซ่บบ่ใส่กบ
แกงน้ำขุ่น
ใส่ปลาเค็งกับมันได้แต่ว่ามันก็
ๆเออนั่นแหละ
แต่ว่าแซ่บได้แต่ว่า
แกงเสียนะ
สูบมาได้แล้วมีแต่ก้า
แซ่บ
แม่
เออทางในแห่งขากแกงสมูจังมันคัก
กระดูกหมู
มันแซ่บอยู่แต่ว่ามันอันคันทับปลาไว้ข้างคืนนะกินบ่เบิดแล้วมันมินอันมินน้ำมัน กินฮ้อนๆนะแซ่บ
มันเป็นหน่อใหญ่ดีเนาะ
อืม มัน
สะพอเขาเห็นเขามาวางขายนะ
อืม
บ่ได้ผู้เป็นกระสอบผู้บอก
ได้สองสอบทั้งสอนรถจักรกันไปเลย
สองสอบ
อืม
ปาดหน่อไม้ติสองสอบนะ
อืม
สองสอบยังเอามาบ่หมด
สองสอบก็ใส่ทั้งหนากับบ่เอาเต็มเลย
ปาดไปคือสิซับเอาซับเอาโลดบ่ต้องหา
ไปเราก็สามารถสามารถ
ก้อนหนึ่งมันบ่เป็นเช้าหน่อผู้บ่
อันนั้นเด้อัน ภาษาหั่นเด้
บ้านแล้วบ่
อืมหึบ้านอันตะดองเรา
ก้อนหนึ่งมันเป็นเช้า30หน่อผู้บ่
ปาด
หึ
ก็น้อยๆนึง
อ้าว ก้อนน้อยติ
มีแต่ก้อนน้อย
อ้าวก้อนน้อยคือหน่อใหญ่แท้
แม่นบ่อันตัวกลายไปในทางแล้วเห็นใบใหญ่ๆ
เออ
อันนี้น่ะไม่ไร
อือ
อืม
เออ
อันคันเจ้าอยากฮู้ควรอาจารย์นั่น กะโตหัวครัวเลยนั่น
อ่ะย่างว่าเบิ่งในสวนอีพอนี่
อันนั้น <laughs>
บ่ต้องไปไกลดอก
<laughs> ยังสิขี่รถไปอยู่บ่
แล้วแต่ก็ไปนี่ ในคอกหมูค่ะ
เออ
เห็นแล้วก็มาได้
มีหน่อมอยู่แถว
มันก็สิมีตัว บ่ได้เอามากินเลย
เฮ้ยมันใหญ่บ่
อืมเออเนาะ
เปลือกมันเป็นยังไง
ก็มันเกิดนะสามหน่อก็พอแกง เออสามกอก็พอแกง
เอี้ยงกูอยู่พี่
ก็มันเกิดนะ
ถ้าคนเกิดเนี่ยบ่มันก็อันอะไร
อ้า
น้องไม้ไหลนะมันก็
ไปเอิ้นหากูอยู่เว้ย
โตหา
อืมอืม
บ่เห็นพ่อ
อืม
ทำกอมานวะ
อืม
กอมานก็เป็น10เลยเนาะ
อืม
พวกน้อยๆพวกนี้มันเป็น
มัน
แหกลำบาก คนโต
เมื่อนั้นตักน้ำให้เพิ่นอาบนั่นแหละก็บ่อาบ
อืมแม่น
มันบ่ฮ้อน
เออ ว่าสิถ่ายคลิปเพิ่นอาบน้ำให้อาบนั่นแหละก็บ่อาบวินปบหอกมาก็บ่มาผู้อยู่คือผู้กับกล้วยกับกล้วยกับปลาเชยอยู่
อืม
โอ้ยเอียงเลยว่ะ บาดนั้นบ่ควรตักมาเพิ่นอาบได้
อืม
<laughs> เฮาตักมาบ่อาบ
ทางนี้เหรออุ้ย
จงใจสั่งเฮา เพิ่นบ่มักคนผิวดำเด้ผิวดำมันจิกโลด
บักวันมันอ่อยเป็น
<laughs>
เอ้าอีกคนนี้
น้องเดือนน้องดำเอ้ยจิกแหละ คนผิวดำนี่เพิ่นบ่มัก
ยังมาหาแม่ดีวะ ที่มันนั่น
เพิ่นน่ะเต็มอันนี้แหละ
บกตีนไว้แล้วก็พอบกแต่ตีนไว้ มันก็เห็นบ่ได้
เพิ่นยังบ่ได้ซักเลยยาน
อ้าวคือบ่ได้ซักเลย
เป็นไงลูกกินนมอีกแหละ
อืม
คือบุไปซักจ้ะ
ว่าสิไปซักวานนี้ แล้วก็เจ้าก็สิลงมาอันบัดที่สว่างแล้วก็มาบ้านเฮา ที่ได้ยัง หาซัก
อืม
ก็เจ้าลงมา
เมียบักทงมันก็ไปซัก
ป้าโถจุดหนัก
เนาะ
แต่ว่า
อืม
นี่แหละจุดหนัก
อุณหภูมิบ่ได้
อันแค่แม่นเฮาพร้อมซักนะซักอยู่ไสก็ได้วัคซีนมีทั่วเลย
แม่นั่นแม่นะ บ่ ว่าสิไปซักไปซักก็คักผัด เขาตรวจผัด บ่ได้อีกแล้วหลายคนนะเป็น10พู้น
อืม
อืม
อุณหภูมิบ่ได้หัวใจเต้นผิด
บางดาวอัปเดตอาการบ่นี่
จังหวะ
เออมันบ่ทันออก
อืม
อืม
วัคซีนนั่นนะฮะก็ออกอาการ
ซินก็ยังเมื่อวานนี่จังได
พออีร้อยนะซักมื้อซืนนี่มื้อวานนี่นั่นก็ยังอันจูงัวอยู่มื้อนี้นะเจ็บกระโตนอนอักลากอยู่
ออกอาการหลัง
มันบ่ออกไวคือพวก
แอสตราเซเนกานะ ฉีดมื้อวานมื้อนี้นอก
เออ
โอ้
ถ้าเพ่งฉีดนะอีหยังวะ ยี่ห้อ
แต่อันนี้แหละ
ซิโนฟาร์มมา
เออ ฟาร์มนี่แหละ เฮาว่าบ่เป็น
ฟาร์มอะไร ฟาร์มงัวน่ะบ่
<laughs> ฉีดฟาร์มหั่นแหละพี่น้องเอ้ย จักอีหยังฟาร์มฟาร์มหั่นแหละ เฮาภาษาอังกฤษลิ้นเฮาบ่ไปหั่นนะ
ลงท้ายได้แต่พาม
เออ ฉีดฟาร์มหั่นแหละ
ยาพาม
ยา
ยาพามพาม
ของพวกมันซื้อเขาก็บ่ได้
อะไรพี่น้องเฮาก็สิไปปอกหน่อไม้ซอยเพิ่นแหละบัดนี้ ป้ามวยแนมหลายเทื่อเลย สองมวยเด้พี่น้อง เที่ยวแต่แนม
ไปใส่มวยนี่เด้อ แนมหลายเทื่อเด้อ
หลบสายตาบ่ไหวเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้จบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะ ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ช่องน้องอำนำเด้อพี่น้อง บ่ทันผ่านติ
ของกินนะ ยังสิโมะอยู่
น้องมวยบ่ว่า โอ้ย คือว่าลืมหั่นนะ ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้ากับสบายดี